สวัสดีครับ พบกับผมเบสนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตนะครับ การถ่ายภาพ sunset นะครับ เป็นภาพพระอาทิตย์ตกนะครับ จากที่เห็นตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะเต่านะครับ บริเวณของหาดทรายรีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคการถ่ายภาพแบบ long exposure นะครับ หรือการเปิดหน้ากล้องที่นานนะครับ เพื่อให้ภาพเนี่ยดูฟุ้งๆ แล้วก็ดูมีแบบมีเรื่องราวนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมจะแนะนำก่อนว่าการถ่ายภาพเทคนิคนี้ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับครับ อันดับแรกนะครับ ต้องมีขาตั้งกล้องนะครับ ก็เอาแบบที่ค่อนข้างมั่นคงนิดนึงนะครับ แล้วก็อันดับที่สองครับ อันนี้ขาดไม่ได้นะครับ เทคนิคนี้ต้องมี nd filter นะครับ ตัวนี้ผมใช้ประมาณ nd แปด นะครับ ก็คือลดไปประมาณสาม stop นะครับ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับผมตั้งหน้ากล้องที่ประมาณ เอฟ สิบหก นะครับ โดยถ่ายภาพในโหมด เอ วี นะครับ หรือโหมด A นะครับ ก็คือตอนนี้วัดแสงได้นะครับ shutter speed มาที่ประมาณ แปด วินาทีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองถ่ายภาพดูเลยดีกว่านะครับ ผมวัดที่ประมาณเกือบประมาณบวกหนึ่งนิดๆนะครับ ประมาณบวกสองส่วนสามนะครับ อย่าลืมนะครับ คุณต้องถ่ายภาพเป็น raw file นะครับ ถ้าคุณถ่ายภาพ JPEG เนี่ยคุณจะไม่สามารถเอาไป process ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ครับ อันนี้ อันนี้จะรอค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอเนี่ยผมแนะนำนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครมีสายลั่นชัตเตอร์นะครับ อันนี้ก็ควรที่จะใช้นะครับ เพื่อว่าจะหลีกเลี่ยงการสั่นไหวของกล้องนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เอามาด้วยนะครับ ผมก็ใช้เทคนิคการล็อกกระจกนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพโดยการตั้งเวลาถ่ายภาพนะครับ เพราะว่าเทคนิคนี้จะช่วยให้สามารถลดการสั่นไหวของกล้องได้ครับ ครับเดี๋ยวเราลองถ่ายภาพเป็นแนวตั้งดูด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ครับ ควรเลือกระยะโฟกัสที่ไม่ใกล้จนเกินไป แล้วก็ไม่ไกลจนเกินไปนะครับ อาจจะอยู่กลางๆนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ให้ครอบคลุมระยะโฟกัสทางภาพนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมว่าคุณต้องถ่ายภาพโดยการชดเชยแสงนะครับ ไปทางบวกนิดนึงนะครับ ประมาณไม่เกินหนึ่ง stop นะครับ เพื่อที่เราจะได้เก็บค่าของข้อมูลเนี่ยมาให้เยอะที่สุด เพื่อที่จะได้ไป process หลังจออีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าการถ่ายแบบพอดีและจบหลังกล้องเนี่ย ผมว่าอาจจะทำให้เราเอาภาพไป post process ยากมากเลยครับโอเคครับ พยายามอย่าถ่ายภาพในที่เดิมนะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะครับ ผมจะลองนะครับ ปรับเปลี่ยนมุมกล้องดูบ้างครับ เพื่อที่จะได้คอมโพสที่แปลกๆดูนะครับ ลองดูครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับเป็นช่วงที่เป็น golden hour แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบถ่ายนะครับ เพราะว่าเวลาช่วงนี้จะมีสั้นมากเลยครับ เราต้องรีบเก็บเลยนะครับ ครับ ก็ตอนนี้ผมเปิดหน้ากล้องที่ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ จะได้ shutter speed ที่ สามสิบ วิเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ลองดูครับว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ครับ แต่คุณต้องอดใจรอนิดนึงนะครับ เพราะว่าการถ่ายซีน twilight แบบนี้จะต้องรอระหว่างหลังจากที่พระอาทิตย์นั้นตกไปแล้วนะครับ ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ สิบสอง สิบสาม นาทีนะครับ ก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้นะครับ มองไปนะครับ จะมีจังหวะให้ถ่ายอยู่สั้นๆนะครับ ไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ก็พยายามเก็บภาพหลายๆมุมนะครับ สำคัญนะครับ ต้องถ่ายเป็น raw file นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถไปดึงได้นะครับ ตอนนี้จะเป็นช่วงที่เริ่มเริ่มเบาแล้วนะครับ เมื่อกี้จะแดงจัดมากแล้วครับ โอเค ผมได้ภาพที่ ต้องการมาเยอะพอสมควรแล้วครับ แนะนำว่าควรติดไฟฉายมาด้วยนะครับ เพราะว่าระหว่างขากลับเนี่ย คุณจะต้อง ส่องทางกลับแน่นอนครับ โอเคครับ ผมว่าตอนนี้ก็ เลยระยะเวลาที่ แสงสวยที่สุดไปแล้วนะครับ ก็ภาพค่อนข้างมืดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผม หยุดไว้ตรงนี้ดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาภาพเนี่ยครับที่เราถ่ายวันนี้ไป process ในคอมพิวเตอร์ให้ดูนะครับ ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ คอยติดตามครับ สวัสดีครับ
เพื่อนๆ สามารถติดตามผลงานของพวกเราได้ที่เว็บไซต์ eaglecam photoart dot com และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube Channel เพื่อรับชมวิดีโอ episode อื่นๆ พร้อมติดตามข่าวสารและกิจกรรมผ่านทาง Facebook Fanpage ของพวกเราได้เลยครับ